รถไฟมันวิ่งเร็วแท้
มาดูเลยนี่นี่อู่เดียวกันหมดแล้วแม่งกับพี่เนาะ
มันหลวงมาใจแล้วนี่
หลวงแต่ละมันง่ายกว่านักกว่าครับ
ระบบการทำงานนะครับทุกคนก็เป็นบูทเนาะเป็นบูทใหญ่นี่ตัวมันจะมีตัวลุ่มตัวน้อยแหมอ๋อไอตัวนี้มันมันยึดตายเนาะ
ตัวเฟืองตัวใหญ่ใช้บูท ก็เอามา ไอ้ตัวนี้ยึดตาย
อ๋อไอตัวนี้มันตัวนี้ยึดตายนะครับทุกคนเห็นไหม ให้ผมให้ซูมไปดูใกล้ๆเลยเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับยูทูบเบอร์สายลุยครับพรรธน์พลคนรากหญ้าวันนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่ฮูนะไม่ใช่พ่อฮูนะครับบ้านแม่ฮูตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถ รถไถดัดแปลงเป็นรถเอวอ่อนนะฮะรถเอวอ่อนจะเป็นยังไงแบบเป็นเอวเอวเหมือนเอวคนอะแบบว่าเอวอ่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่นี่เขาจะมีรถเอวอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับเขาเอาไว้บรรทุกส้มนะเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยรังส้มนะฮะเนี่ยเนี่ยส้ม เดี๋ยวให้ผมจะให้ทุกคนดูฮะ นี่คือรังรังส้มนะทุกคนเนี่ย เนี่ยที่ที่เห็นผมเนี่ยไปนิดหน่อยไปหน่อยกล้องไปนิดหน่อย กล้องไม่ค่อยไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวคนเดี๋ยวพาพาพานี้หันหน้ามาหันหน้าผมนี้ผมจะพาไปดู ผมพาไปดูนี่นี่รับเยี่ยมส้มเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่คือรังส้มนะครับทุกคนเนี่ย เนี่ยรังส้มนะฮะมันเป็นรถรถที่ใช้บรรทุกส้ม เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะนี่เป็นรถเอวอ่อนนะครับเนี่ยเป็นรถไถนาเดินตามนี่แหละไอ้ตัวนี้เป็นเป็นโครงอะไรนะเนี่ย ตานกโครงโครงตานกอะนกนกดังแอ่นหรือเปล่า
นก ตานกธรรมดา
ตานกธรรมดา อันนี้มีตานกไอ้รุ่นสี่เกียร์รุ่นใหม่รุ่น เอ็น ซี เอ็น ที หนึ่งหกหนึ่งด้วย เอ็น ซี หนึ่งสี่หนึ่งเป็นรุ่นรุ่นรุ่นแรกเนาะ
อันนี้อันนี้รุ่น รุ่นแรกครับเป็น เอ็นทีสิบเอ็ด
อ๋อครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าลุยไปทุกที่ทั่วประเทศ นำสิ่งดีๆให้เป็นทางเลือกของเกษตรกรครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับว่ารูปร่างลักษณะสวดทรงจะเป็นอย่างที่อื่นหรือไม่ครับดูเลยนี่
มาไปชมกันเลยครับ
นี่อู่เดียวกันหมดแล้วแม่งกับพี่เนาะ นี่อู่เดียวกันหมดเลยปะที่แปลงไหม
คน คนบริษัทครับ
คนละบริษัท นี่นี่นี่ครับนี่เฟืองนะฮะวิธีการทำนะเอวอ่อนนี่แบบนี้เลยเวลาเวลาเลี้ยวนี่จะอะไรครับนี่โอ้โหอันนี้มันมันหลวงมาใจแล้วนี่ มัน หลวงแต่ละมันง่ายกว่านักกว่าครับนี่
มานะครับ
มันนักอะเวลาเวลาวิ่งมันนักว่ะ
มานะครับเราวิ่งมาแล้ว
อ๋อ นี่เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณสักสักตัวใดนี่ สักหกสิบเซนผมว่าไปอยู่หน้าเนี่ย
ประมาณประมาณประมาณเจ็ด
ประมาณหกสิบเนาะ หกสิบปลายละอ่ะประมาณหกสิบนะแต่ว่าหลวงแน่นอนละ นี่ระบบการทำงานนะครับทุกคนก็เป็นบูชเนาะเป็นบูชใช้บูชแล้วก็ใช้เฟือง เฟืองตัวนี้จะมาเอ่อ เจอกับบังคับกับไอ้เฟืองตัวเล็กเนี่ยมันจะทำให้ไอ้อย่างก่อนไปทำให้เบากะ
เลี้ยวเราเลี้ยวมันจะเบาครับ
อ๋อ
เป็นตัวกด
แล้วถ้าทำอย่างเขาบอกเฮ้ยมัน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 โดนตัวนี้เลยบ่ได้เนาะมันจะห่างกันเนาะ
มันจะห่างนะครับเราเวลา
เพราะตัวนี้จะมาไอ้โจนก็ตัวตัวไอ้พวงมาลัยเนาะ
ครับ
อ๋อ
ถ้าว่ามันตัวใหญ่เหมือนกันเวลาเราเขาเขาครับมันจะหนัก
มันจะหนักอ๋อ
ครับผมเขาจะต้องหย่อนหย่อนเฟือง
นี่ คือนี่เป็นตัวทดมันเนาะ
ครับผม
ก็คือตัวทดตัวนี้ก็คือเอ่อใจเฟืองตัวน้อยเนี่ยขึ้นกับพวงมาลัยแล้วก็มาเอ่อคบกับเฟืองตัวใหญ่แล้วก็ตัวเฟืองตัวใหญ่นี่ตัวมันจะมีตัวลุ่มตัวน้อยแหม ก็เอามา คบกับตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือคือทำหน้าที่ ทำหน้าที่อย่างครับเลี้ยวกัน
เลี้ยวครับนี่ครับเลี้ยวอยู่
อ๋อไอ้ตัวนี้มันมันยึดตายเนาะ
แต่ตัวนี้จะตายครับ
อ๋อไอ้ตัวนี้มันตัวนี้ยึดตายนะครับทุกคนเห็นไหม ให้ผมให้ซูมไปดูใกล้ๆเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยยึดยึดตายกับตัวตัวนี้นะครับเนี่ย ไม่ไม่ใช่กะตัวนี้มันหมุนได้เนาะ
อ่าตัวนี้หมุน
ตัว ตัวนี้ยึดตายกับตัวนี้เนาะแล้วไอ้ตัวนี้มันจะมีแกนแกนตรงมันเวลาเวลามันรถนั่งหน้ามัน
เวลามันเอียง
มันเอียงอันนี้อันนี้ก็อยู่ปกติเนาะเออ
ปกติครับ
เนี่ย มีอันนี้มีคูโบต้าอันนี้ร้อยสี่โยร้อยยี่สิบนะ อาร์ ที ร้อยยี่สิบพัทอันนี้แม่งไงอย่างนี้ กัน
เอาไว้จับเวลารถบอกขึ้นดอย
อ๋อ
มันจะเพิ่มน้ำหนักมัน
นึกว่า นึกว่าเอาใส่ได้แหมลังหนึ่ง <laughs> นี่ทุกคนนี่นี่ดูการบรรทุกอันนี้ประมาณสัก กี่กิโลครับพี่
อันนี้ประมาณ ประมาณเจ็ดถึงแปดเจ็ดร้อยแปดร้อยโลประมาณแปดร้อยโล
เจ็ดร้อยแปดร้อยโลอ๋อบ่ถึงตันเนาะ
ครับยังไม่ถึงตามดี
โอ้โหในสายสามชั้นนะครับทุกคนนี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกแล้วก็ขึ้นสามหกสามสิบแปดแถวละสิบแปดสามสิบหกกล่องฮะ สามสิบหกกล่อง นี่นี่คือส้มแม่สินนะครับนี่นี่ก็คือสินค้านะเขาเรียกว่าเป็นสินค้าของ ขึ้นของแม่สินแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดสุโขทัยเลยเนาะเพราะว่ามีส้มเนาะมีอยู่ที่เดียวที่ตำบลแม่สินนี่แม่งก็
ครับถ้าส้มสายพันธุ์นี่มีได้แค่แบบสิ่งเดียว
อ๋อ เขาปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันเลยครับทุกคนเห็นไหมนู่นนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนู่น นู่นในป่านู่นน่ะในป่าน่ะเดี๋ยวผมออกไปนี่แล้วผมเห็นไอ้ตรงไหนที่มันเหลืองๆเดี๋ยวผมจะแวะไปรีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะในช่องพัดพลไลฟ์สไตล์ออนทัวร์ อ๋อนี่นี่ผมเห็นแล้วนี่ ผมเห็นอ่าทีมแม่สินนี่อันนี้เอาไว้เอาไว้วินไว้ก่อน
ครับผม
อ๋อ เขาเมื่อกี้ตะกี้ผมไปรีวิวอยู่ที่บ้านแม่อ่าบ้านบ้านอ่าอย่างว่าแม่เทินบ้านแม่เทินใต้เนาะเออเขาเขาแปลงอันนี้ทุกมีทุกคันก่อนนี่
อ่าถ้างานนี้มีทุกคันครับ
หรือเป็นบางคัน ดูดูคันนี้ก่อน
แกออกครับแกออก
อ๋อแกออก
แกออก
อันนี้เอาไว้สำหรับวิน หรือว่ามันบกขึ้น
เวลาบักขึ้นเอาไว้วินอ่ะ
เอาไว้ไว้วินอ่า
รีวิวส้มขึ้นราคาให้หน่อยลูก
อ๋อรีวิวส้มอันนี้อันนี้ส้มโลเท่าไหร่ปะ
ราคาถูกจังเลย
อันนี้โลเท่าไหร่
มันรวมเบอร์ไง
อ๋อ
เบอร์ศูนย์นี่ก็ประมาณสิบบาทสิบกว่าบาท
โลหนึ่งนะผมหันเขาไปขายตลาดนัดอยู่นี่นะ
อืม
โอ้อันนี้มันหน่วยใหญ่กว่าเขาเนี่ย หวานก็ลองชิมหน่วยนี้ได้ก่อนนะ
ได้
ฮะ เนี่ยรู้ลองชิมลองชิมเดี๋ยวจะโฆษณาให้
ชิมเลยชิมเลย ชิมเลย ชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวลองชิมกันก่อน เดี๋ยวมาดูรถกันต่อเลย ก็มีหลายคันนะครับเห็นไหม อันนี้ขนาดว่า เก่าๆนะ ผมจริงก็ไม่เก่าสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าซื้อมาตอนแรกอาจจะใหม่ๆนั่นแหละ ใช้แบบอเนกประสงค์จริงๆครับทุกคน เอาขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ อันนี้อันนี้คือตัวไหนนะ
ยำครับบีบเลี้ยว
บีบเลี้ยวอันนี้บีบเลี้ยวขวาไอ้บีบเลี้ยวซ้ายอันนี้บีบเลี้ยวขวาไอ้ตัวหันเหรอ
ตัวยำเพิ่มไป
อ๋อ ตัวยำ หมายถึงว่าตัวภาคข้าวห้องไหมก่อน อ๋อ
ยำให้รถไป
ตอนตอนที่เราวิ่ง อ๋อ ไอ้ตัวนี้เป็นลูกเตะครับทุกคนผมตอนแรกผมนึกว่าอะไรตัวไปอ๋อนี่เนี่ยถ้าถ้าเราถ้าเราจะให้รถวิ่งเราก็เหยียบตัวนี้เหยียบตัวนี้ปุ๊บเห็นไหมเหยียบตัวนี้ปุ๊บไอ้ตัวลูกเตะตัวนี้มันจะมาดึงลูกเตะลูกเตะตัวนั้นมันก็จะทำให้สายพานตึงขึ้นสายพานตึงขึ้นปุ๊บ รถมันก็จะวิ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เราจะให้รถมันหยุดเราก็เหยียบไปข้างหน้าเหยียบข้างหน้าสายพานมันก็หยุดนะ สายพานมันก็หยุดเพราะว่าตัวมันหย่อน โอ้ไอเดียดีมากเลย นี่ระบบเกียร์ฮะเกียร์ใส่ง่ายๆ รถมันวิ่งเร็วแท้ อ๋อเป็นรถเอวอ่อนนะทุกคน เป็นรถเอวอ่อน